ไปอยู่บอนสองแล้วกู กูเรียน กูเรียน ฮัลโหล Yes เดี๋ยวขอ นี้ก่อนแล้วกัน อยู่ไหมวะนะ
Deathmatch. Warm up.
Vær forsiktig. The battlefield changes with every play.
Fight!
With me.
ฮัลโหล โอเค <coughs> เป็นปุย อุ้ย เกิน อ่อนให้บ้าง แม่เล่นตั้งสามวัน
โอ้โห
So long.
โยกไปโยกมาทำไมอะ
แม่เล่นสามวันอ่อนให้บ้าง
โอ้ยโดนหัว
Okay.
อยู่ไหนวะ
ไม่บอก ไม่บอก ตกใจหมด
โอ้โหเสียงดังขนาดนี้นึกว่ารู้แล้ว
แม่กูไม่ไอ้นี่ คมจังอะ
ถ้าคมต้องยิงแต่หัวแล้ว
คมจังอะ เมมจัง ตกใจหมด
ตกใจอะไรก็โชว์แบบอยู่ไม่ใช่เหรอตอนเกิดอ่ะ
อืมไม่ดู
น่าจะรู้อยู่ใช่ไหมจุดอยู่ไหน
ไม่ดู นั่งทำบ้า
สานั่งยิง โอ้ยตัวเก้าสิบเจ็ดอะไรวะ ทะลุหาอะไรวะ
หรือกำแพงนี่แหละ โอ้โห เฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ไม่ทันว่ะ
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ถ้าเห็นนี่รู้เลยว่าอยู่ไหน
เล่นอะไรเนี่ย โอ้ย
อะไร
เล่นอะไรเนี่ย อุ้ยคมอ่ะ
โอ้ย
ได้ยินเสียงนะ อยู่ไหนวะ
หูฟังไม่ดีนี่หว่าไปเลยทางนู้น
เหยียบได้เหี้ย เอาไว้ มึงอ้อมไอ้สัตว์
ว่ามาเลย
มึงเหยียบได
ผมเกิดอยู่ไอ้จุดเกิดจุดผมอยู่เกิดหน้าจุดบีอ่ะจุดเกิดของฝ่ายฝ่ายรับอ่ะ
้ ใช่เหรอ
เลยเกิดอยู่จุดนั้นอ่ะ
ไอ้กูได้ยินเสียงตรงขวาวะไอ้เหี้ย ตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
เกิดเดียวกับจุดที่เลยเกิด
ไว้ ผมนะเนี่ย ผมหรือกูกากเอง
โยกแต่จุดเดิม
จริง หัวโผล่นิดเดียวไอ้เหี้ย
ก็วิ่งมาโดนหัว
เนี่ยกูพีกยังไงวะไอ้เหี้ยมุมแค่นั้นนะ โอ้ไอ้เหี้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว
เดี๋ยวเกือบเลือดไม่ทัน
กูตายไหนวะเกีย
ตายนะคิดเอา บริหารสมอง
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ทะลุตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยดูดิ skill การยิงกูชู่มากเลยไอ้สัตว์ ไม่เล่นนานเล่นแต่ War Thunder ขับแต่รถถังไอ้เหี้ย โอ้โห
อุ้ย
Kill confirmed.
สายได้ยินเสียงตรงนั้นปะ
หูฟังไม่ดีแล้ว ไอ้เหี้ยเดือขันมาไอ้สัส โอ้ย โอ้ย ออกยังไงกู โอ้ย
โดนเหรอ
โดนดิ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย คมจังวะ
คมแต่กับโอ๊ตอะ
คมแต่กับกู
เออ
คมแต่กับกูไอ้เหี้ย
โอ้ย
คมแต่กับกู เปลี่ยน กูเปลี่ยน ดี พี ไอ เมาส์ใหม่ด้วย
โอ้ย
ตอนแรกใช้ห้าร้อยห้าสิบตอนนี้เปลี่ยนมาใช้พันหนึ่ง
เป็นไงเลื่อนขึ้นไหม
อ่าไอ้ลื่นก็ลื่นไอ้เร็วก็เร็วเกิน
เอารถ
ตึกจังอ่ะ
โอ้ย โอ้ยนั่งยิงอะสเต็ปนั่งยิงเลย
สเปซอะ อุ๊ย
One minute remaining.
รู้ได้ไงอ่ะ
มาแล้ววะ กูจุดเดิมอะชอบไปจุดนั้นไม่ใช่เหรอ
รู้ดี hack map
อยู่จุดนั้นประจำ
นี่นี่ hack map เว้ยบับ
อะไร
ไม่วาร์ปอ่ะ แหวนหรอกวาร์ป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Thirty seconds left.
นั่งทำไมอ่ะ
ไม่โดนเลยนะ จะยืนทำไมล่ะ
นั่งทำไมล่ะ
นั่งยิงได้
เมียดชึ กชึก
Ten seconds left.
จึกไอ้เหี้ยวันแท็บกูเลย
Again, while my blood is still pumping.
ลีลาแล้วทีลีลาแล้วทีเนี้ย
Match found.
อ๋อยังไม่พอใจอีกเหรอ
They're nothing but flies.
แคปเปอร์ได้เวเลโอเค
Fight!
Let's go.
อุ้ย first blood
Rain is gone. Ouch. Four down.
โอ้ยยืนยิงหัว เอาวะที่หนึ่ง โอ้ย
เก่งแต่กับกูเอาไอ้เหี้ย เก่งแต่กับกูฝนตกแรงมากเลย
ก่อนไหม
ฝนตกแรงมากเลยน้อง
พักก่อนไหมเดี๋ยวไฟดับ
กลัวอะไรแค่ไฟดับ
โอ้ย โอ้ยพี่ดิ
ไว้ โดนไปดิ
โอ้ อ่านั่งยิง
Get out of my way.
โดนไปดิ โดนไปดิ เอามาตอนไหนเนี่ย
อยู่ตั้งนานละ
รู้ดี ไอ้สัตว์
มันก็น่าจะมีอยู่
ฮัลโหลพี่น็อต
เออ
โยนงานให้เมีย
บอกแล้วทำการบ้านกับเมีย
ไม่ใช่โยนงานให้เมียทำให้หมดแล้ว
ไว้
เล่นป้าเล่นป้ามาดิ เออแคสเปอร์วอร์มว่ะ
เข้าเกมดิน้อง
เดี๋ยวนี้แคสเปอร์วอร์มว่ะเอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ย ที่รักที่รักที่รักเอาแว่นให้เขาหน่อย แป๊บนึง ต้องใส่แว่นเล่นอ่ะเนี่ยมองไม่ได้ แผ่นรองเมาส์ผมไปไหนวะเนี่ย
รู้ จะลอยออกมาละ
Erased.
แผ่นรองเมาส์ผมสามสิบบาทใช้อะไออันละพันห้าหายเฮ้ยโดนขโมย ไอของซับเกมมิ่งอะแผ่นรองเมาส์อะ
ใครแม่งช่างมือบอล
โอ้ย
ไม่รู้อะพี่ผมมันหายไปไหนไม่รู้อะผมผมแบบ ผมหาจนผมจะร้องไห้มันแพงมากแผ่นรองเมาส์อะ เมาส์ไม่หายนะเมาส์ถูกกว่าแผ่นรองเมาส์อีกอะ
เก่งจุดนี้ปะ
เมีย เมียมึงเก็บดีเกินไง
ไม่ตอนนั้นเมียผมไม่ได้ยุ่งเลย ว่านที่รัก
อุ้ยจริงรักด้วยอุ้ยหวานเจี๊ยบ
ระวังหน่อย เอา
โอ้ยกระตุก
ฮะ
โอ้ยชิบหายหลังก็มา
ไม่เอาแว่นตาให้
หน้าก็ยิง
หวานเจี๊ยบอะไรครับเจี๊ยบรับแบบนี้
หมดขึ้นหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ขึ้นหรอกมันหวานอย่างนี้อยู่แล้วครับถ้ามันขึ้นมันขึ้นนานแล้ว
Phoenix down.
ไอตัวนี้มันทำอะไรได้อะไอตัวที่มันเป็น
ไม่บอก
เว้ย เฮ้ย ก็พี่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 โอ๊ตพูดไม่ดีกับเขาอ่ะ เขาก็เลยพูดคำหยาบเขาไม่ได้ตั้งใจพูด
โอ้หัวอีกแล้ว
ตบหัวเลยแบม อย่าให้แบมเขาดีด้วย
Dead fool.
ไม่มีทางอ่ะ
Ten kills remaining.
แบมไอโอ้ไม่น่าไม่น่ายิน
ผมใส่หูฟังอยู่ ฟ้องอะไรเมียผมอ่ะผมไปทำอะไรผิดอีกแล้วฟ้องแต่เมีย
เมื่อวานเมื่อวานกวนก่อนไงว่าจะให้หอมตูดหอมอ่ะ
ก่อนก่อน
ว่าจะมาหอมตูดอ่ะ
เฮ้ย
เขาได้ของแก้มมาเออ
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
หอมตัวได้เขาได้ของเกี่ยว
เฮ้ยกู
หรือที่ว่าคัดได้อะ
ไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่ครับ
หรือที่ว่าคัดค่าเรด้าได้อะใช้คลาสสิกอะ
แต่ยัง เนี้ย
อีกแป๊บเดียวอีกเจ็ดคิว
พี่ไอฝึกซ้อมในห้องฝึกซ้อมของไปยิงตัวมันยิงอยู่ไหนอ่ะห้องฝึกซ้อม
คัตตอมไง
Five kills remaining.
ไม่ห้องฝึกซ้อมที่มันเป็น
อ๋อ
เป็นเหมือนเข้าฝึกเข้าฝึกใช่ไอยิงหุ่นที่มันยืนอยู่ใน
ยิงหุ่นเหรอ
ในไซต์แล้วก็ไปตอนแล้วก็พูด
Phoenix down.
แต่นี่มันไม่มีประตูให้เดินเข้าอ่ะ
ที่ห้องฝึกซ้อมไง
ก็มาดิครับ
แต่ก่อนอยู่ห้องฝึกซ้อม
เฮ้ยพี่โอ๊ตดูให้หน่อยดิพี่โอ๊ต
ก็มาดิครับ อะไร
พี่โอ๊ตดูให้หน่อย
บ้านแดงครับผม เฮ้ย แป๊บหนึ่งน้อง ไหนอะ
ไอห้องซ้อม
One kill remaining.
ที่มันอยู่ที่มันเดินไปตรงนั้นแต่ก่อนนะมันอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวนี้มันเข้าไม่ได้
มึงก็ออกจากตรงนี้ก่อนเนี่ย ออกจากนี้ก่อน
ใช่เหรอกูต้องออกจากห้องนี้เหรอ
เออออกก่อน
ทำไมมันแยกกันอ่ะเดี๋ยวนี้
มันแยกกันอยู่แล้ว
นี่เหรอ
เออ
ตัวไหนวะ
ฝึกพื้นฐานไง
ทำไมมันแยกกันอ่ะแต่ก่อนมันไม่แยกนะเว้ย
มันแยกแต่ก่อนจะแยก
ไม่แยกแต่ก่อนมันอยู่ในห้องด้วยกันแล้วมันแล้วแล้วพอแบบเข้าประตูวาร์ปมันก็จะไป
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่
โอ้โหมันไม่แยกเว้ยพี่เว้ย
กูไม่รู้น้อง กูไม่เคยใช้อันนี้
ภาพชัดป่ะลินภาพชัดป่ะกลัวไม่ชัดอีกนะ
อยู่คัตตอนเกมไม่ใช่เหรอหรืออ๋อไม่ใช่เรื่องอะไรวะ
มันเข้ามาอะไรก็ไม่รู้พี่ว่าได้เข้ามาเนี่ย
ฝึกซ้อมไง ก็อยู่ฝึกซ้อมอ่ะ ใช่เหรอมันมีอยู่นะเวลา เชิญไปแล้ว
ตัวนี้เหรอ
เชิญไปแล้วเชิญไปแล้วมามา
ยังไม่ได้วงไม่ได้วอร์มไม่ได้เล่น
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรทั้งนั้น
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฝนตกหนักมากเลยไปก่อน
อ้าว
อ้าว
ฝนตกหนักไปไป
ฝนตกหนักมาก
สองคนเราเนี่ย
บ้านไม่ไม่พี่เดี๋ยวมันก็หยุดบ้านผมก็ตกอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ตกอยู่นี่ไม่ตก
ไม่แล้วมันถ้ามันแล้วมันมันอยู่เดี๋ยวกูมา ไม่ไหว เดี๋ยวไฟดับ
เออมาดิ
ไม่ใช่หรอก
ก็มาดิ
ไป
เพราะว่าบ้านผมก็เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้แรงมากแรงจนแบบ
กด
แรงจนแบบหลังคาบินอ่ะ